คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมตามต่อเลขส.นิคมงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแม่นทุกงวดครับท่านผู้ชมครับ ผลงานสองงวดที่ผ่านมาครับไปดูกันเลยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง เก้าหกเจ็ด เลขท้ายสองตัวหกสี่ครับดูผลงานครับเลขสี่ก็วิ่งเข้าไปนะครับที่ท้ายสองตัว เลขเด่นหกตัววิ่งเข้าไปสี่ตัวนะครับที่เจ็ด เก้า สี่ หกนะครับวิ่งเข้าไปท้ายสามตัวแล้วก็ท้ายสองตัวครับเลขชุดสองตัวสี่ หกก็เข้าไปแบบกลับที่ท้ายสองตัว งวดที่ผ่านมาสดๆร้อนๆครับหนึ่งกรกฎาคมหกสาม ท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองห้าแปดแล้วก็เลขท้ายสองตัวแปดสามครับเลขเด่นข้างบนหกตัววิ่งเข้าไปสามตัวห้า แปด สองนะครับวิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็เลขวิ่งสองตัวมาตัวนะครับเลขห้าก็มาครับที่ท้ายรางวัลที่หนึ่งครับแล้วก็ห้า แปดก็เข้าไปนะครับห้า สองก็เข้าไปครับท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับแบบตรงแบบโต๊ดนะครับ เราไปดูงวดที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ใจเย็นๆดูนะครับค่อยๆไปนะครับเป็นเลขที่ใช่เลขที่ชอบเลขในใจของท่านผู้ชมก็แคปก็จดไว้เลยนะครับส.นิคมนะครับจะให้เลขวิ่งเป็นชุดมานะครับข้างบนสอง เจ็ด แปดข้างล่างห้า ศูนย์ สี่ บอกศูนย์ เจ็ดมาตัวนะครับเป็นเลขเต็มเหนียวครับเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขศูนย์เลขเจ็ดบอกว่ามาตัวหนึ่งแน่นอนนะครับทุกๆงวดที่ผ่านมาไม่พลาดนะครับต้องมาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชุดสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับชุดสองตัวท่านผู้ชมก็จัดขึ้นบนจัดลงล่างได้เลยนะครับส่วนเลขวิ่งเจ็ดกับศูนย์มาหนึ่งตัวนะครับทุกงวดเลยนะครับที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับแอดได้ข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเราจะได้มีโชคมีชัยร่วมกันกับเลขส.นิคมงวด สิบหก กรกฎาคม หกสาม ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขส.นิคมทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ